สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ ทักทายกันในวันเสาร์ครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนของหลายๆคนครับ มาในช่วงบ่ายๆสักหน่อย เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ว่าจะมาลงคลิปในช่วงเช้าก็ วุ่นวายกับเรื่องของน้ำครับ เรื่องน้ำท่วมครับ น้ำท่วมเพื่อนๆน้ำท่วมน้ำท่วม โดนเหมือนกันครับ โดนเหมือนกัน ก็เพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม พอมันตกอยู่บ่อยๆเนาะตกซ้ำๆซ้ำๆน้ำมันก็ระบายไม่ทันนะครับ ก็แก้ปัญหาสักหน่อย ตอนนี้ก็ พักยกครับ พักยกมาพูดคุยกันในเรื่องของ พระขุนแผนผงพรายกุมาร วาระ15นะครับของหลวงปู่กันต่อ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับ ตลอดเวลาที่ ได้ นำเรื่องราวของวัตถุมงคลหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดเครื่องรางด้วยนะครับ แล้วก็พระในยุคต้นยุคกลางยุค 15 ด้วย ก็ขอบพระคุณนะครับที่ พอจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ขอบพระคุณจริงๆ บางคนบอกว่าไม่ดูไม่เป็นเลยนะครับ พอได้มาดูคลิป นี้ก็พอจะเห็นแนวทางนะครับ นี่คือเสน่ห์ของพระ ขุนแผนหลวงปู่ทิม อิสริโก เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศนะครับ แล้วก็มงคลของท่านเนี่ย ไม่ใช่มีน้อยๆพิมพ์นะครับ ก็ค่อยๆศึกษากันไป แต่ในนาทีนี้ นะก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูการชม แล้วก็การไปเช่าหาหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นธรรมชาตินะครับ นะมันเป็นธรรมชาติเรื่องราวเหล่านี้ นะครับ เมื่อคนศรัทธาเยอะๆเขามันก็จะมีการ ทำออกมาในหลากหลาย รูปแบบนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรดี พูดถึงตัวมวลสารดีกว่าเนาะตัวมวลสารแล้วก็ บอลเป็นหลักนะบอลเป็นหลักเลย สำหรับพระขุนแผน15เนี่ยชุดนี้นะเป็นพิมพ์สุดท้ายนะพิมพ์ท้ายๆนะครับ อย่าลืมว่า15มันมีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับอย่าไปเหมาว่ามี1 2 3 4 5 6 7 8พิมพ์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันมีมากอยู่ แล้วก็แต่ละบล็อกแต่ละอะไรมันก็มีวิธีการดูอยู่เทียบกันอยู่ อย่าไปเอาหลายๆอันมารวมกันแล้วว่าไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้พูดในมุมมองของตัวผมเองเนาะ มิบังอาจนะครับมีมักอาจศรัทธาเท่านั้นนะครับ ศึกษาเพราะศรัทธานะครับเก็บสะสมบูชากันมาเพราะศรัทธาเท่านั้นนะครับ คือ ดูไปก่อน ผมพยายามปรับแสงนะเนี่ยปรับแสงให้มันใกล้เคียงกับสีองค์พระมากที่สุดแล้วก็สีพื้นโดยดูสีพื้นเป็นหลักเนี่ย อันนี้จะเป็นว่าน ดอกทองนะครับ น่าจะเป็นคู่แฝดเลยล่ะสององค์นี้ พระหลายองค์หลาย พิมพ์นะครับก็เก็บไว้ด้วยความเก็บความสงสัยเอาไว้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับกว่าจะศึกษากว่าจะได้เป็นองค์ความรู้ได้นี่ เก็บด้วยความสงสัยแล้วก็หาข้อมูลอะไรต่างๆมา ในเบื้องต้นนะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกของหลวงปู่ นะที่ได้รับการ รับรองหรือได้รับการ ยอมรับก็ดีเนาะจากหลายๆกลุ่ม บุคคล ด้วยความเคารพศรัทธาเนี่ยก็คือมันจะเป็นชุดที่เป็นเนื้อข้าวเหนียว เนื้อข้าวเหนียวสุก นะแล้วก็จับเนี่ยเขาจะหนึบๆมือนะครับตามที่ได้นำเรียนนะจับจะหนึบๆมือ มันนุ่มมันสัมผัสได้ครับมันสัมผัสได้ส่วนพิมพ์เอาไว้อีกต่างหากนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับใครที่เอาพิมพ์เป็นหลักเนี่ยอันตรายเลยนะครับดีไม่ดีไม่ได้ของแท้หลวงปู่ด้วยนะ ครับ ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปดูทุกอย่างครับดูทุกอย่างพิมพ์ก็ดูเนื้อก็ดูอะไรก็ดูไปหมดเลย แต่ทีนี้มันจะมีพระอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เมื่อเราจับดูเนี่ย นะ เมื่อเราจับดูนะครับเขาจะมีความแห้ง มันมีไหมแห้งๆเพื่อนๆว่ามีไหมครับมันต้องมีเหมือนกันนะครับเพราะพระปี15นะครับ มันก็ต้องแห้งบ้างล่ะ การเซ็ตตัวการระเหย ความชื้นอะไรต่างๆมันก็ต้องมีนะครับ มี นี่แห้งนะครับนี่แห้ง เสียดายเนาะมัน ส่งไปให้สัมผัสกันไม่ได้เนาะ นะ แต่ว่าหลายๆคนคงจะนาทีนี้เนี่ยคงจะ เข้าใจแล้วล่ะมั้งผมว่าไปศึกษาไปเห็นไป ลุยกันอยู่พอสมควรแล้วล่ะผมว่านะ นี่ครับ เนี่ยดูพระองค์นี้ เนี่ยผมตั้งประเด็นไว้ในใจไว้ตั้งนานแล้วดูเนี่ยเอ๊ะมันใช่ไหมเนาะพระองค์นี้นะครับนี่นะ เพราะเขาแห้งหนึ่งละนะหนึ่งแห้งหนึ่งละ ครับ ก็มานะครับ นี่นะ คืออย่างเงี้ยครับ มันใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะตั้งคำถามอยู่เอ๊ะมันทำไมเป็นแบบนี้ขอบทำไมมันสูงอะไรยังไงเนาะ มันก็มาดูความน่าจะเป็นนะครับ ดูมวลสารเขามีมวลสารหลักอยู่นี่นะ แล้วเขามีบอลอยู่ในพิมพ์เขาก็ประมาณนี้นะครับเส้นบังคับพิมพ์อะไรก็มีดูอันนี้จะบางนะเพื่อนบางกว่าปกตินะ ดูไซส์ปกติเขาจะประมาณนี้นะนี่นะครับจะบางกว่าเลย แล้วองค์นี้ก็แห้งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะคุยกับผิวแห้งๆถ้าไปเจอผิวแห้งๆจะเป็นอย่างไร แห้งแบบนี้ไม่ใช่ปูนแน่นอนนะครับปูนก็ดูต่างหากนะครับ อันนั้นวางเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยสัก10 กว่านาทีนะครับวันนี้ เผื่อเพื่อนๆไปเจอครับนี่ดูมวลสารไปก่อนนะครับ ไอ้ที่แตกลายงาแบบนี้นะครับเพื่อนเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับจำไว้เลยนะครับ แตกลายงาเลยนะครับของเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ ในยุค15นี้ นี่ จะเป็นแบบนี้ทุกองค์ครับแทบทุกองค์เลยนะครับไม่ใช่ว่า มีแค่ เนื้อนั้นเนื้อนี้ไม่ใช่นะครับทุกเนื้อเลยนะครับมันจะเป็นแทบทุกองค์นะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะทำให้เราเห็นเป็นลักษณะเดียวกัน นี่แบบนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเนื้อปูนมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยติดยาวพืดเลยนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหม นี่คือเสน่ห์พระดูเดี๋ยวดูองค์อื่นครับดูทุกองค์ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดครับ นี่ครับ ดูองค์ไหนไหนไหนองค์ไหนก็เป็นเหมือนกันทั้งหมด เป็นเบื้องต้นนะครับนี่คือเนื้อข้าวเหนียวสุกเขาจะเป็นแบบนี้เบื้องต้นก่อนแต่คราวนี้ชุดก่อนที่ว่าเป็นเนื้อหนึบๆอันนั้นดูง่ายดูง่ายสัมผัสด้วยความรู้สึกก็ดูได้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเป็นองค์แห้งๆเดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องแห้งๆนี่แหละ อ่ะ เมื่อแห้งๆปุ๊บเราก็มาดู มวลสารนี่แหละว่าเขาใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยมันเข้าตาแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้เข้าตาเข้าตานี่ครับเข้าตา แล้วองค์ประกอบอื่นแล้วทีนี้สำคัญที่สุดก็คือบอลนะครับ ผมใช้กล้องตัวนี้เลนส์เขาจะเป็นเลนส์ซูมอะไรของเขาอยู่นะครับมันจะมีจุดโฟกัสตรงกลาง ก็ต้องค่อยๆจัด แสงจัดอะไรให้เขา แต่องค์นี้เขากำลังขยายน้อยครับแต่ว่าเขากว้างอยู่แต่กำลังขยายเขาน้อยจะใช้ตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ ดูมวลสารนะครับ เดี๋ยวผมทีนี้ผมจะเริ่ม เร่งไฟสักหน่อยเนาะให้เห็น ฝั่งนี้ด้วย ครับ ดูบอลนะครับที่เกาะซึมอยู่ในมันแข็งแห้งก็ตามนะครับ ปกติแข็งแห้งแบบนี้มันจะลอยๆเนาะ บอลเขาจะลอยๆนะครับ แต่อันนี้ขนาดแข็งแห้งแบบนี้แล้วบอลเขาซึมนะครับ ก็แปลว่าพระมันได้ที่แล้วนะครับมันผ่านการเวลามามันได้ที่มันไปด้วยกันมัน พระก็ เนื้อหาเป็นแบบนี้ บอลก็เป็นแบบนี้เข้าไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเป็นแบบนี้ก็สบายใจนะครับเพื่อนครับผม ไม่ให้มาเชื่อผมนะแต่ก็ศึกษาไปด้วยกันนี่แหละนะเพื่อนครับผม แบบนี้สบายใจได้นะครับเก็บได้นะครับมันแห้งก็เหอะ แต่ก็ต้องดูเนี่ย ดูบอลมันมีไหมอะไรยังไง ดูมวลสารนะครับที่เขามีอยู่ นี่นะครับดูสภาพบอลนะครับแล้วดูมวลสารนะครับ ยิ่งส่องยิ่งถ้ามีกำลังขยายเยอะๆนะครับยิ่งจะเห็นอะไรเยอะเลยนะครับสำหรับ พระพวกนี้เหมือนกันนะครับกลับเป็นพระที่สวยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็สวยในแบบฉบับของเขานะครับนี่ดูมวลสารไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่ร่อนก็ส่องให้เห็น ได้อีกว่าคืออะไรอยู่ข้างในนี่ครับดู บอลนะครับดูสายแร่นะครับบอลที่เขาซึมอยู่ นี่ครับ สวยเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตา และมันจะเป็นเหมือนกันทั้งองค์ครับเพื่อนๆ ทั้งองค์ก็คือด้านข้างก็เหมือนกัน ไม่ได้ทำมาหลอกไม่ได้ทำมาหลอกครับไม่ทำมาหลอกด้านหน้าอย่างเดียว เพราะมีเพื่อนๆถามมาเอ๊ะมันแข็งๆแล้วมันต้องวางเลยทั้งหมดเลยใช่ไหมไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เอาคัดเอาตัวแข็งๆนี่แหละมาให้ดู พอเราส่องนี่มองไม่ออกนะครับเห็นไหมครับมองไม่ออกหรอกว่ามันแข็งไม่แข็ง มันคือแข็งแห้งนะครับ มันแข็งแห้งด้วยอายุมันแห้งนะครับ เพราะว่ามวลสารที่เอามาอาจจะเป็น ตัวน้ำประสานก็ดีมวลสารก็ดีเขาก็จะมีแต่ละวาระการสร้างอยู่เนาะนี่เห็นไหมครับตัวเหลืองๆแดงๆมวลสารเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้นะ พยายามให้ชัดที่สุดครับ นี่องค์นี้ องค์นี้เดี๋ยวดูองค์ใหม่ บางๆนะครับเนี่ยองค์นี้บางๆนะครับ แท้แน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับมาดูองค์ต่อไปนะครับ นะนี่ออกว่านดอกทองเลยครับ แบบนี้เจอเนี่ยโอ้แต่ก่อนผมก็เอ๊ะมันใช่ไหมเนาะทำไมเป็นแบบนี้นะครับแต่อันอื่นมันสวยแต่มันทำมันแข็งๆแห้งๆแต่พอเรามาส่องนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่พวกที่เป็นตะกรุดก็ดีอะไรก็ดีนะครับนี่ครับ ดูมวลสารครับดูมวลสาร พระองค์นี้ดูมวลสารครับเห็นไหมครับขาวๆ เต็มไปหมดเลยนะครับมวลสารครับสวยมาก ยิ่งส่องยิ่งสวยเห็นไหมครับ แต่เพื่อนๆสังเกตมันจะมีบอลทองแซมเป็นจังหวะจังหวะนะครับ นี่ครับมันไม่ใช่ปูนครับมันไม่ใช่ปูน หน้าแบบไหนหลังแบบไหนข้างก็แบบเดียวกันดูนะครับมวลสาร นี่เลยนะครับแล้วก็มีเส้นด้วยนะมีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีนะครับ ดูบอลดูบอล นี่ครับ นี่เลยดูหน้าท่านด้วย ดูมวลสารสิ สวยมีเสน่ห์ครับคมปิดนะครับนี่เลยครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องนี้นะนี่ดูมวลสารครับเป็นเสน่ห์ครับ บอลที่แทรกซึมอยู่ นี่เลย เอกลักษณ์แบบนี้เลยดูองค์ต่อไปครับเวลาไล่เข้ามาแล้ว เพราะว่าเมมผมน้อยครับเมมผมน้อยผมต้องเอาออก อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งองค์คนละองค์นะครับองค์นี้ แต่เนื้อ ว่านดอกทองเหมือนกันนะครับ นี่ครับผม แบบนี้พุทธคุณล้นเหลือครับอธิษฐานจิต ขอ นี่ครับผม วาระ15ครับ แห้งๆก็ดูได้นะครับ เพื่อนดูเอาหลัก ประมาณนี้เลยไปดู ส่วนพิมพ์อื่นๆมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็เกรงว่าเอ๊ะทำไมมันแห้งมันเหมือนปูนหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ปูนแน่นอนนะครับไม่ใช่ปูนแน่นอนนี่เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยบางปิ้วเลยนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยเส้นข้างด้วยดูดิ ด้านข้างดูขอบเขาสูงๆเนี่ยตอนแรกผมก็ตั้งคำถามอยู่เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนาะอื่นๆใช่หมดเลยนะครับดูยันนะครับยัน นี่ครับยันข้ามมาเห็นไหมครับ แล้วก็มุดลอดนะครับ ยันข้ามมาแล้วก็มุดลอดมันมีเป็นพิมพ์อยู่นะครับ ผมก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ทุกวาระไม่ใช่นะครับ ไอ้วาระ15เนี่ยเขาจะเป็นพิมพ์ของเขาอยู่นะ มันก็จะข้ามมาแล้วก็จะมุดเหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย นี่ครับเขาจะข้ามมาเห็นไหมครับ ข้ามมาแล้วก็เขาก็จะมุดลงแบบนี้แต่ว่ามันจะมีอีกพิมพ์พวกอื่นก็คือมันชนกันเลยก็มีอยู่นะครับมีอยู่เดี๋ยวจะเข้าใจผิดสับสนกันนะครับเอาอีกสักองค์หนึ่งเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ ผมเห็นตอนแรกผมก็จะวางเหมือนกันนะตอนเนี้ยครับดูนะครับสภาพ เดี๋ยวเอาแสงออกสักหน่อย นี่ครับ ดูสิ โอ้ยแข็งแข็งแห้งนะครับแห้งเพื่อนๆ แต่เราก็มาดูเอ๊ะ นะครับ สุดท้ายมันก็ต้องไปตั้งสมมติฐานหลายๆอย่างนะครับ ต้องตั้งสมมติฐานหลายๆอย่างก็ดูกันไปครับ ข้าวเหนียวสุกก็ใช่ ถ้าใช่แล้วก็ โอกาสสูงและไม่ใช่ปูนแน่นอนนะครับ ดูบอล มันเข้ากันได้ไหม โอ้ยตายแล้วผมจับปรับระยะแสงไฟก็จะลำบากนิดนึง นี่นะครับ ตัวนี้ปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำดู ขออภัยจริงๆเลยนะครับวันนี้แสง ดูยากหน่อย ขยายขึ้นมาอีกสักหน่อยสิ ช่วยกันช่วยกัน <laughs> เอาละนี่ละนี่ละประมาณนี้ละ นี่เลยนะครับเขาจะไป ซึมเข้าไปในเนื้อแบบนี้นะครับ มันจะไม่ลอยแห้งหลุดเป็นผงออกมานะครับผม เนี่ยอันเล็กๆตามจุดทั่วไปเลยนะครับ อันนี้กรณีที่เป็น ผิวแห้งนะครับผิวแห้ง จับสักสากมือแห้งๆแบบนี้นะครับเพื่อนจับมาเอ๊ะทำไมเป็นพิมพ์ดูเขาก็คมดีอยู่นะ บางทีเขาก็บางนะอะไรอย่างนี้นะครับ